ร้านสโมกบัคร้านบริการเติม Roblox ระบบ ไอ ดี Pass rate ถูกมาก กดผล กด game pass จำหน่ายไก่ตัน ราคาถูกเพียงกล่องละ สิบห้า บาทเท่านั้น ร้านนี้เลย ร้านสโมกบัค
โอเคนะฮะทุกคนวันนี้ข่าวล่าสุดของ Arceus นะฮะตอนนี้ Arceus ได้สร้างห้องนะครับที่แบบ spoil เกี่ยวกับการอัปเดตของ Arceus นะฮะก็คนนี้เลยนะฮะเนาะอันนี้ก็เอ่อทุกคนนะครับตอนนี้นะฮะเอ่อเราได้สร้างห้อง spoil การอัปเดตนะฮะหรือว่าการอัปเดตของสคริปต์นะก็อันนี้แบบเขาอนุญาตให้สามารถส่องดูได้นะครับก็ก็คือห้องนี้เลยนะฮะกดไปปุ๊บอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวการอัปเดตเล็กน้อยอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่าง Arceus นะ V สามจุดศูนย์ นะอ่าที่จะอัปเดตมานะครับก็รอหน่อยนะเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้วนะโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วโอเคข่าวก็มีแค่นี้แหละนะไม่มีอะไรมากนะครับโอเคเนาะปั๊บ